หลายคนยังไม่รู้ กว่าจะเป็นพระเอกแถวหน้าช่องเจ็ดอ๋อม อรรคพันธ์ก็เคยผ่านงานละครช่องสามมาก่อน แถมรับบทตัวรองตัวร้ายอีกด้วย หลายคนอาจจะรู้จักอ๋อม อรรคพันธ์มาก ในฐานะพระเอกชื่อดังของช่องเจ็ดสีแต่รู้หรือไม่ว่าเส้นทางในวงการบันเทิงของเขานั้น เริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงสมทบในละครรักซ่อนแค้น ทางช่องสามก่อนจะก้าวสู่บทตัวรองและบทร้ายในละครหลายเรื่อง หลังจากนั้นอ๋อมได้รับโอกาสในการพัฒนาฝีมือผ่านบทตัวรองและบทร้าย ในละครหลายเรื่องแม้ จะไม่ใช่บทนำแต่เขาก็ทุ่มเทและตั้งใจแสดงอย่างเต็มที่ จนกระทั่งได้รับบทเด่นครั้งแรกในละคร พระจันทร์ลายพยัคฆ์ทางช่องเจ็ดซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาได้รับการยอมรับในวงกว้างและคว้ารางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่นมาครองได้สำเร็จ หลังจากที่ผ่านประสบการณ์งานแสดงจากช่องสามสู่ความสำเร็จในบทบาทนักแสดงสมทบอ๋อมได้รับโอกาสในการก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกเต็มตัวในละคร สาวใช้ไฮเทคประกบคู่กับนางเอกสาวจุ๋ยวรัทยา ซึ่งถือเป็นการเปิดตัวในฐานะพระเอกอย่างเป็นทางการและเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางความสำเร็จ ในฐานะพระเอกแถวหน้าของช่อง เจ็ด ชื่อของอ๋อม อรรคพันธ์ยิ่งเป็นที่รู้จักและชื่นชอบมากขึ้นจากบทหลวงอัครเทพวรากร ในละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ทวิภพที่ทำให้เขาได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามถึงฝีมือการแสดงที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครได้อย่างลึกซึ้ง เส้นทางในวงการบันเทิงของอ๋อม อรรคพันธ์เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ เขาเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ค่อยๆ สะสมประสบการณ์พัฒนาฝีมือ และคว้าโอกาสที่เข้ามาจนก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกแถวหน้าได้อย่างเต็มภาคภูมิ เรื่องราวของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนที่กำลังตามหาความฝันให้เชื่อมั่นในตัวเอง และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เพราะทุกความสำเร็จล้วนเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ เสมอ แม้ว่าอ๋อม อรรคพันธ์มาศได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจในวัยเพียง สามสิบเก้า ปีเมื่อค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา อ๋อม อรรคพันธ์เป็นที่รักของแฟนๆ ด้วยผลงานละครมากมาย และเป็นที่รู้จัก ในฐานะพระเอกมากความสามารถเขาต่อสู้กับโรคร้ายอย่างเข้มแข็งมาเป็นเวลานาน นับตั้งแต่เริ่มมีอาการป่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้ารับการผ่าตัดเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้จะต้องต่อสู้กับโรคร้ายแต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อยังคงมีกำลังใจที่ดีและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้างเสมอ การจากไปของอ๋อม อรรคพันธ์นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงไทย เขาจะอยู่ในความทรงจำของแฟนๆตลอดไปผ่านผลงานละครที่สร้างความประทับใจและรอยยิ้มที่เขาเคยมอบให้ ขณะนี้ครอบครัวได้นำร่างของอ๋อมมาตั้งบำเพ็ญกุศล ณ ศาลาสวิงเสสุวัฒน์ ศาลาสิบ วัดธาตุทอง โดยมีพิธีรดน้ำศพไปแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ ทีมงานเดอะไทเกอร์ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวและเพื่อนๆของอ๋อม อรรคพันธ์มาณโอกาสนี้ อ๋อม อรรคพันธ์จะอยู่ในใจแฟนละครตลอดไป